สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรไดมอนด์โก วันนี้เมนูเด็ดอีกแล้วครับ ยำแซลมอนน้ำปลาร้า นี่ครับทุกคนว่าแล้วก็มาสวยกันเลยครับ แซลมอนแซลมอน กับน้ำปลาร้า นี่
นี่ไง ก้าง
อันนี้ไม่เยอะ
ก้าง
วันนี้นี่ ผักกาดไม่เยอะมันแต่แครอท เราเน้นแซลมอนเลย
นี่ต้องรุ่มอ่ะเนี่ย แซลมอนเป็นเส้นเส้นนะ
น้ำหนึ่งโต๊ะน้ำหนึ่งโต๊ะ
เอาลากขึ้นข้างบนดิ อร่อยลูก ลำอ่ะ อืม
อืม
อร่อยเหรอ ก้างติดมันอ่ะ มือใหม่หัดแกะ
เดี๋ยวนะทุกคน ก้าง แม่ครัวเราเอาก้างออกไม่หมดทุกคน เราไปซื้อโครง โครงไม่ใช่โครง
โครงไม่หาย
เราซื้อ แซลมอนชิ้น ที่มันมีทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งก้าง แล้วเรามาแกะเอง อืม อย่างแจ่มทุกคน นี่ วันนี้มันติดกันอยู่นี่ ว้าว
โอ้ยไปกู้เลยพ่อ
สวยทั้งอันเลยวะมาเลย
สวยหมดเลย
อืม ต้องเอาน้ำมันมา น้ำปลาร้ามาด้วย
น้ำเด็ดบ่
อืม แล้วก็นี่พริกครับ อือหือ อือหืออืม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 
อะไรลูก อร่อยไหม อร่อย
อืม
ซุปสิบน้ำเลยหิมน้ำเลย หิมน้ำหิมน้ำนะ
ขึ้นจมูกปุด
เห็นแล้วน้ำลายไหลนะ
มามาชิมเลย
น้ำลายโน
แม่แม่ต้องแม่ต้องจิ้ม
ฮะ
ไม่
แม่ครัวเราไม่กิน ไม่กินดิบ <laughs> แม่ครัวเราไม่เอาดิบเลย
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง จะบอกว่าตัวนี้คือ
น้ำมันไหลลงมาแล้วผม อือหือ แซ่บทุกคนครับ
เผ็ดกะ
ยำแซลมอนน้ำปลาร้า
เผ็ดไหม
บะเพ็ด
แซ่บบ่
มันแซ่บน้ำปลาร้า นัวน้ำปลาร้า อือหือ ต้องมาพริกก่อน ต้องมาพริกมา
เอาก่อน น้องเอาพริกมา
อืม
เอาพริกกะบ่
มา ใครมา อืม น้ำปลาร้า อย่างแจ่มทุกคน อืมอืมอ๋อครับ น้ำมันไหลออกไปหมดแล้วทุกคน เราต้องเอามาคลุกอย่างนี้อีกรอบ นะ ก้าง แต่รสเด็ด อืมอืม อืม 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 ขอวาซาบิตัวได้ป่ะ
เอาดิ
วาซาบิบีบใส่ทั้งหน่อยหรอ วันนี้แม่ครัวเราพริกน้อยไปหน่อยครับ ไม่ค่อยจัดจ้านแต่มันน้ำปลาร้านี่มัน มันเค็มนัว อืม เราต้องมาเติมวาซาบิ เพื่อความจัดจ้านครับทุกคน
เอาไว้พูด
อืม อืม ลองดู อืม ปลาร้า อะไรหรอ แซลมอนน้ำปลาร้ากับวาซาบิมันจะเข้าไหมกันทุกคน จะเข้ากันไหมไหนลองดูนะครับ ไง เริ่มจากนิดหน่อยก่อนนะทุกคน วาซาบิมันมีไหนอ่ะ <laughs> น้ำปลาร้ามันกบวาซาบิอ่ะ
แค่น้ำปลาร้ามันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ แต่อยากได้รสจัดจ้าน
อยากได้รสเผ็ดจัดจ้านขึ้นมาเห็น เราก็ต้องเติมวาซาบิเอ๊ะ อ่ะเยอะขึ้นอีกหน่อย อืม แป้ง
ไม่เอา
อืมมาละมาละ วาซาบิมาละ อืม แต่น้ำปลาร้ามันนี่ เว้ยกับ นี่ วาซาบิแกวดเข้าไปเอ๊ะ นี่ทุกคน คีบขึ้นมา วางน้ำปลาร้าอย่างนี้ นี่ครับทุกคน อืม
ขึ้นจมูกดีเปล่า ประสาทน้ำหูน้ำตาไหลแล้ว
อืมอืม
มันก็งั้นๆแหละ
มามามานิดหน่อยมานิดหน่อย
มันก็งั้นๆแหละ
รู้สึกว่าน้ำปลาร้ามันจะกลบวาซาบิ
นี่
อืม
แสดงว่ามันหักล้างกันเขาสามารถกินกับมันได้
เพราะปกติวาซาบิมันจะขึ้นนะ
อืม
อันนี้แครอททุกคนแครอท
เอากระเปิ้ลไป
ลองดูลองดู แต่ต้องต้องต้องมีน้ำปลาร้า อืม พริกใส่ไป แครอทวาง บีบใส่ พอก็โอ้โหมันจะยาสีฟันแม่บีบขนาดนั้นตายค่ะ นี่ยังไงจะดมได้ละขึ้น
อ่ะกันไหนว่ามันอยู่ไหนมันขึ้นนิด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 
มันน่าเกินค่ะ มันจะบีบอย่างยาสีฟันเราโอ้โหนะ
ตายพอตาย
อืม
ตายแน่ๆ อืมมันก็แต่นะแม่
ก็บอก
สดน้ำเข้าไปครับ
มันกบนะ
แม่มึงกบ ดู
ปกติเจ้าอี้นี่มันต้องขึ้นแล้วนะ
อืม เห็นแล้วน้ำลายไหลสีส้มเต็มอืม
เนี่ย <laughs> น้ำปลาร้ากับวาซาบิ
เหมาะแตะน้องแซลมอนนะ
แซลมอน
<laughs>
โมละแซลมอนโมละ
นี่ไงนะ
หมดแล้วทุกคนแซลมอน นี่เหลือแครอทรองพื้นนะ
โอ้ว่ามันย้อยนะเอาทองจอน
ไหนวาซาบิเนี่ย ไป เริ่มเผ็ดแล้วทุกคนเริ่มเผ็ดละ เจอวาซาบิเข้าไปเริ่มเผ็ดละ นี่ หมดแล้วทุกคนจะหมดละ อืม
แค่น้ำปลาร้ามันก็อร่อยแล้วเนาะ
อืม
แม่อยากจะบอกว่า เต็มปาก
ถึงปาก
<laughs> อืมหวานมาก
เรา เราได้แซลมอนมามัน มันไม่ใช่แซลมอนที่เขาเอาก้างออก เราก็ต้องมากินด้วยไซส์ก้างด้วยทุกคน งบประมาณเรา จำกัด เราได้ได้แซลมอนที่มันมีก้าง <laughs> แต่ก็ได้กินแซลมอนกับเขาอยู่นะทุกคนนะ คำสุดท้ายแล้วทุกคนแซลมอน ที่เหลือจะอันนี้เป็นแครอทแล้วเนี่ย แครอทน้ำปลาร้าละจะเป็นแครอทน้ำปลาร้าละไม่ใช่แซลมอนละ นะ คำสุดท้ายครับทุกคน อืม น้ำปลาร้านี่มัน
อืมน่าอร่อย
เรียบร้อยทุกคน จบไปวันนี้ อืม โอ้ย น้ำหน่อย เรียบร้อยครับทุกคน ยำแซลมอนน้ำปลาร้ากับวาซาบิ ไม่รู้แหละชื่ออะไรไม่รู้แต่กินด้วยกันหมดแหละ จบครับวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพชรไดมอนด์โกแล้วเจอกันใหม่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย